สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนทำวิปครีมปลอมกันอีกแล้วนะคะ เอ่อ ส่วนส่วนผสมและอุปกรณ์นะคะ เอ่อ ส่วนผสมอย่างแรกก็จะเป็น เอ่อ อันนี้เป็นสีขาวนะคะ ถ้าใครอยากจะใช้เป็นสี เหมือนสีชมพูก็ค่อยเติมสีแดงลงไปก็ได้ สีขาวนี้ใช้ตาอะไรก็ได้นะคะ พอดีสีอะคริลิกเราหมดแล้วก็เลยใช้สีนี้ก็ยังไม่ได้ใช้ ต่อไปก็จะเป็น นี่ค่ะ เป็นแป้งค่ะ แป้ง แป้งของ ของดิสนีย์หรือเปล่า ไม่แน่ใจอะค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ ต่อไป ก็จะเป็น Baby Oil ค่ะ Baby Oil นี้ใช้ขวดแบบไหนก็ได้นะคะ เพราะเราใช้แค่นิดเดียว ต่อไปก็จะเป็นนี่ค่ะ กาวน้ำใสนะคะ ตาอะไรก็ได้ค่ะ วันนี้เราใช้เป็นตาม้านะคะ อืม ส่วนผสมก็มีแค่นี้นะคะ น้ำไม่ต้องใส่ค่ะ เพราะมันไม่ถูกกันกับแป้ง แล้วก็อุปกรณ์ ก็คือ หนึ่งนะคะ เป็นถ้วยผสมค่ะ ถ้วยผสมแบบเอาแบบไหนก็ได้ค่ะ ต่อไปก็เป็นช้อนไว้ คนให้กัน อันนี้ที่มันเลอะเราก็เมื่อวานเราก็ทำไปแล้ว วันนี้ถ้าทำสำเร็จก็จะมาบีบให้ดูด้วย อ่า แล้วก็ต่อไป จะเป็นถุงบีบพร้อมหัวบีบค่ะ อันนี้เป็นหัวบีบที่เราทำเองไม่ค่อยสวย จะเป็นหัวหยักนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแผ่นรองบีบค่ะ หรือว่าใครจะสมมติว่าจะบีบบนของปั้นที่เป็นคัพเค้กก็บีบลงบนนั้นได้เลยค่ะ โอเคก็ไข่ฟักนะคะที่เคยรีวิวไปก็ไม่ได้รีวิวตอนมันแตกให้ดูนะเพราะว่า มันเป็นรูปไม่ค่อยสวยแต่ว่าเราทิ้งไปแล้วนะคะ โอเคไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็ เอ่อเราจะ บีบสีค่ะ ลงไปใน ถ้วยผสมค่ะ ตามที่เราอยากได้วิปครีมนะเพราะเดี๋ยวต้องผสมแป้งอีก แล้วแต่นะคะว่าอีกเท่าไหร่ นี้ก็ถ้วยผสมก็จะชื้นๆนิดหน่อย เท่านี้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ ต่อไป ก็ จะใส่แป้งลงไปค่ะ แป้งนี้อืม จะบอกไว้เลยนะคะว่าห้ามใช้แป้งแคร์โดยเด็ดขาดค่ะ เพราะว่าเมื่อวานอะเราใช้แป้งนี้ไปแล้วก็เรากลัวหมด แล้วก็เราเลยเติมแป้งแคร์ลงไป ปรากฏว่าทำออกมามันจะเหลวไปนะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะคะ ถ้าทำกับแป้งแคร์มันจะไม่ค่อยได้นะคะ ต้องทำกับแป้ง เราก็ไม่แน่ใจนะคะว่าแป้งเบบี้ใหม่อะไรได้หรือเปล่า แต่ว่าแป้งแคร์ห้ามเลย นี่ค่ะ พอคนๆไปก็จะได้ประมาณนี้นะ เอ่อ เดี๋ยวถ้าเหลือไปก็อาจจะเติมแป้งนะคะ ลองเช็คดูตอนสุดท้ายก็ได้ อ่า ส่วนนี้มันก็จะตั้งยอดนะคะ ถ้าได้พอดี โอเคค่ะ ต่อไปก็ อืม ใส่กาวนะคะ นี่นะคะ กาวนี้เทใส่ในช้อนได้เลย เราใส่แค่นิดเดียวนะคะ เบบี้ออยล์เราใส่สักประมาณหยดนึง แต่อันนี้จะใส่กาวก่อน นี่นะคะ แล้วก็ขอผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะเหลวๆประมาณนี้นะคะ ยังไม่ตั้งยอดค่ะ ต่อไปก็ จะใส่ baby oil ค่ะ baby oil ประมาณ แล้วแต่เลย เพราะเดี๋ยวเราก็จะเติมแป้งอีกถ้ามันเหลวขนาดนี้ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูตอนที่ได้ที่ตั้งยอดแล้ว โอเคค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้เราเมื่อกี้เราเพิ่มแป้งกับเพิ่มสีนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันตั้งยอดค่ะ อันที่เราทำไปมันเราทำสูตรมั่วๆนะ แต่อันนี้เป็นสูตรเราคิดเอง แต่ก็ไม่แน่ใจนะคะว่ามีใครทำบางอย่าง แต่ที่ว่าเราดูคลิปมาก็ยังไม่มีนะ นี่ค่ะก็จะตั้งยอดประมาณนี้นะ โอเคเดี๋ยวไปใส่ถุงบีบกันเลยค่ะ วิธีการใส่ถุงบีบนะคะก็ อาจจะ พับให้มันง่ายก่อนนะคะ ช่วงวิปครีมเรานิดเดียว ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็ ตักวิปครีมของเราค่ะ ลงไป ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ถ้าว่างก็อาจจะสอนทำสไลม์นะคะ ก็ สูตรนี้นะคะ ถ้าใคร จะลองทำก็ แล้วแต่นะคะว่าใครอาจจะใส่สีแต่ว่าเราไม่ค่อยอยากใส่ แล้วก็อันนี้เดี๋ยว จะเอาไม้บรรทัดรีดก็ได้นะคะ หรือว่าเอาอะไรก็ได้เดี๋ยวเรา เดี๋ยวตอนเสร็จแล้วก็ มัดยางค่ะ พอดีว่าเราลืมรีวิวอุปกรณ์นี้นะคะ อ่าอันนี้เรายังไม่มัดยางนะคะ ก่อนมัดยางก็ ไล่ฟองอากาศก่อนก็ได้ เพราะว่าเวลาเราบีบเดี๋ยวมันจะเป็นฟองๆไม่สวยนะ อืม อันนี้เป็นช้อนที่หัก เมื่อวานเราทำคนอยู่ดีๆก็หัก อ่า อันนี้หัวบีบนี่เรามีอีกอันนึงนะคะ เป็นหัวบีบจิ๋วค่ะ เพราะเราจะบีบบนคัพเค้กเดี๋ยวถ้าใช้ได้ เป็นหัวหยักเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้จะใหญ่กว่านิดนึง โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนที่มัดยางเสร็จกันค่ะ